สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่เทอร์มินอล 21 นะ เพราะว่าวันนี้เราพักกันที่ แกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ พัทยานะทุกคน
2 วันนะ
โอเค 2 วันเลยไป
เก่งมาก
เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเราไปที่ล็อบบี้กันก่อนนะทุก นี่ข้างบนเป็นดาวเลย เดี๋ยวเราไปติดต่อห้องพักก่อนนะทุกคน เพราะว่าเราเพิ่งมาถึง อยู่ที่ชั้น G นะ จอดรถที่เทอร์มินอลเลย แล้วเราไม่ต้องเดินเข้าทางนี้แล้ว เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ชั้นล็อบบี้ก่อนนะ ดูข้างบน เป็นแบบนี้เลย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราไปติดต่อ ห้องพักก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งตอนได้ห้องนะทุกคน
น้ำแข็ง
ใช่เมื่อกี้โซฟาน้ำแข็งตรงนี้เป็นโซฟาอะไร
ไม่รู้อ่ะ
ปลาหินไง
หิน
ใช่นี่ทุกคน
ที่ปลา
มีเครื่องดื่มบริการด้วยนะ มีให้ส่งน้ำพระด้วย
ไม่เห็นได้
แต่พี่นับจะช่วยแม่ไหมอ่ะ
ไม่ช่วย
เพราะว่าอะไรอ่ะใส่แมสไว้ดิถอดแมสออกทำไม
เราจะไปต่อยปากให้เขา
ช่วยแม่ใช่ไหมไม่ให้เขากินใช่ไหม
ใช่เราจะต่อยเราจะเอามีดมาเลย
ใส่แมสไว้ลูก ใช่เพราะว่าพี่นับรักแม่ใช่ไหม
เอามีดจริงมาเลย
เพราะว่าพี่นับรักแม่
มีดจริงมาทิ่มตามัน
โอเค แล้วเราไปติดต่อยัง
ก็ยังมีคนอยู่อ่ะก็เลยแม่ก็เลยไปกินน้ำก่อน
อ๋อ โอเค
มีน้ำให้บริการ มีน้ำบริการฟรีด้วยนะคะ ดูค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีน้ำอะไรบ้าง
พี่นัทกินน้ำ
นี่นะทุกคนมีน้ำเปล่ามีน้ำส้ม มีลาเต้แฟลตไวท์คาปูชิโน่มอคค่า มีช็อกโกแลตเข้มข้นด้วยนะเอาช็อกโกแลตเข้มข้นอ่ะ
กินช็อกโกแลตเข้มข้นเลยละกัน
เอาด้วยช็อกโกแลตเข้มข้น2แก้ว
เพราะว่าเคาน์เตอร์เช็คอินยังไม่ว่าง
ช็อกโกแลตเข้มข้น
กดค่ะ
ไม่ต้องเกือบรถเกือบเลยแก้วออกมาแล้ว <laughs> แล้วเดี๋ยว เราติดต่อห้องเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราติดต่อห้องเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูห้องอีกทีหนึ่งนะทุกคน ทุกคนนี่ตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนชั้นห้องพักแล้วนะแล้ว วันนี้เราได้พักชั้น 29 เลยนะนี่ขึ้นมาก็เจออันนี้ก่อนเลย เป็นตู้กดน้ำแข็งฟรีไปเดี๋ยวเราไปที่ห้องกัน
น้องชายบอกว่าห้องถ้าน้องชายถูกว่าห้องเราห้องไหนแม่ก็จะให้
เดี๋ยวเราไปดูเลขห้องกัน
โอ้ยเห็นวิวนี่นะถ้าฝั่งเนี้ย เห็นวิว
นี่2919เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าห้องเราจะเป็นวิวยังไง เอาพี่เราเข้าไปก่อนเลย
เชิญ
นี่ทุกคน อ๋อมีเตียงพี่นับด้วย
น่าจะมีไฟ
นี่บรรยากาศห้องนะมีดาวอยู่ข้างบนด้วย นี่แต่แม่พาเพื่อนๆออกไปดูวิวก่อน นี่
ตรง ไม่เอาเห็นไฟ
โอ้ยทุกคนเห็นเครื่องบินเลยอ่ะอยู่ข้างล่างดูดิ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูสวนเราจะไปเล่นสวนน้ำข้างล่างกัน นี่มีเครื่องบินอยู่ตรงนู้นด้วยสีม่วงเห็นไหม ตอนนี้ก็เป็นสวนน้ำเดี๋ยวเราจะไปเล่นสวนน้ำกัน นี่มีสไลเดอร์ด้วยเดี๋ยวเราให้ดูวิว เห็นไหม แล้วเดี๋ยวเราไปดูในห้องกันว่ามีอะไรบ้าง
ทุกคนดูเตียงมีโทน่ารัก
ทุกคนนี่ เป็นเตียงแบบ นี่
เตียงไหน
มีเตียงมีตังด้วย
น้องขอถอดรองเท้า
ได้ครับลูกถอดแล้วถอดถุงเท้าสิเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกัน
เดี๋ยวพี่นับกันเดี๋ยวพี่นับถอย
โอเคแล้วเดี๋ยวตอนเราไป เล่นสวนน้ำกันแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนึงนะทุกคน ทุกคนตอนนี้เราก็ลงมาที่ชั้น F ใช่ป่ะ ชั้น F ของโรงแรม แกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์นะเดี๋ยวเราจะออกไปดูตรงที่เป็น สระว่ายน้ำกัน ตอนนี้เป็นเวลา สามทุ่มเก้า นาที พี่นับเพิ่งตื่น
ดันเขาดัน
ผลักลูกผลักออกไปใช่ พี่น้ำอยากไปตรงไหนวิ่งไปได้เลย
แต่แสดงว่าเขาเช็คแล้วว่าคนน้อย
ห้ามจับอะไร ห้ามจับ
เอ้าเป็นฝ้าอีกแล้ว
จับได้เดี๋ยวค่อยไปล้างมือ
ใช่ นี่ทุกคน เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเล่นกันพรุ่งนี้ก็คือวันที่16
พ่อเขากินอะไรอ่ะ
อ้าวเขาปิดพอดีเลยอะลูก
เขากินอะไรอ่ะ กินอะไรอ่ะพ่อ
ลงมาไม่ทันอ่ะ
พอเรามาเดินเล่นไปเดินเล่น
ใช่ไหมงานวัดปิด3 ทุ่มไปแล้วลูก
อืม <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ครับ เดี๋ยวเราเดินดูบรรยากาศกันนะเขามีงานสงกรานต์งานวัดด้วยนะทุกคนงานวัดสงกรานต์ แต่ว่าพี่นับเพิ่งตื่นก็เลยลงมาไม่ทัน
โดนอะไรอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอาขนมกับพี่เบลนะที่หน้าเคาน์เตอร์นะ
โอเคครับ
มีพรุ่งนี้ยังมีอยู่ใช่ไหมคะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ตอนเย็นใช่ไหม
ค่ะ
ไม่มี
หมดแค่วันนี้เหรอ
ใช่วันนี้วันสุดท้ายแล้ว
อืม นี่ทุกคนเดี๋ยวเราพาเดิน ขึ้นมานะ
จำไม่ได้ ใช่แหละมันขึ้นอยู่บนเวทีเอ้ยมันขึ้นอยู่ที่ทีวีที่ห้องอยู่ด้วยนะแต่ว่าไม่ได้
แต่มันก็นั่นแหละมันก็ต้อง13 14 15แหละใช่เวลาสงกรานต์อ่ะ
งานวัดนะลูกก็น้องตื่นมาน้องไม่ยอมตื่น
เราดูเราวางแผนผิดทุกคนเรานึกว่าเขามีหลายวันเพราะว่า เขาจัดตั้งแต่วันที่13
เฮ้ยทำไม
แล้ววันนี้
น้องไม่ได้ดูห้องไม่รับหรือเปล่าล่ะ
อ่ะงั้นก็ไม่ต้องมาเข็นใจน้อง
ไม่กลัวกระจก
แทนที่จะดู
อ๋อ ตึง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  ตึงตึงดูดูทีวีล็อกแน่นเปล่า
เออวีซินชอบล็อกข้างเดียวอ่ะ
ล็อกสองข้าง
เมื่อตอนเย็นตอนที่แกไปเข้าห้องน้ำก็ล็อกข้างเดียว
อืม ไป
ตอนนี้อ่ะ
ว้าวเนี่ยเขาเรียกว่าเจดีย์ทรายครับพี่นัท นี่ กับพระเจดีย์ทราย
อะไรนะ
เป็นทรายจริงเลยนะ
เจดีปลอม
ใครจริง
ใช่ทรายจริง
มันทำมาจากพลาสติก
ใช่ ไม่เข้าไปลูกห้ามเข้าไปเดินไปดูทางนู้นอีกไป
ที่ทางนี้ก็มีที่เดิม
ใช่ทางนี้ก็เป็นขึ้นไปทางเดิม
แต่ว่าจะเหนื่อยมาก
ใช่แต่ว่ารถเข็นต้องกลับไปขึ้นทางเดิมเพราะว่ารถเข็นขึ้นบันไดไม่ได้ เพราะว่าเป็นบันไดไง ระวังตกนะลูกขึ้นลงดีๆนะ